สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสั้นนะครับผมเกรดพรีเมียมนะครับขนาดเล็กนะครับผมสินค้าพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ขนาดเล็กนะครับยาว หกจุดสาม นิ้วนะครับผม สินค้าพร้อมซองแข็งคลายเด็กเข้ารูปนะครับด้านหลังมี กิฟเหน็บนะครับผมกระเป๋ากางเกงนะครับผมสแตนเลสนะครับกันสนิม ปลอกแน่นหนาไม่มีหลุดนะครับขนาดเล็กพกซ่อนได้ง่ายนะครับผมพกพาง่ายนะครับน้ำหนักเบานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กรัมเท่านั้นนะครับ น้ำหนักพร้อมปลอกนะครับผม ดึงออกได้ง่ายนะครับปลอกแน่นหนาเข้าล็อกเป๊ะๆนะครับไม่มีหลุดเขย่าไม่มีเสียงวิ่งล้มไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผม ยาว หกจุดสาม นิ้วนะครับเป็นมีดพก ขนาดเล็กนะครับผมหายากนะครับขนาดเล็กพร้อมซองแข็งคลายเด็กสวยๆแบบนี้นะครับผม เหล็ก ดี ทู นะครับเล่มนี้ใบยาวสามนิ้วนะครับผม กว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วสันหนา สามจุดห้า มิลนะครับผมเหล็ก ดี ทู กันสนิมทรง drop point นะครับ คมกริบแน่นอนนะครับด้ามจับเป็น จี สิบ นะครับผม ยึดหมุดเลสสองตัวนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับแข็งแรงนะครับสันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับเป็นทรงเหลี่ยม สามารถใช้ทุบได้นะครับผมสวยแน่นอน คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม นี่ครับคมจัดแน่นอนนะครับผมเป็นมีด พกสั้นเกรดพรีเมียมนะครับผม สินค้าพร้อมซองคลายเด็กเข้ารูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมห้าร้อยบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์นะครับ แอท แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับผม ตามป้ายนะครับผมมีแอดนำหน้านะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่นะครับ โทรมาสั่งต้องแจ้งชื่อ อี พี นะครับผมห้าร้อยบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีดพกสั้น ขนาด หกจุดสาม นิ้วนะครับพกพาง่ายพกซ่อนได้ง่ายนะครับผมน้ำหนักเบานะครับคมกริบ ตัวล็อกด้านหลังนะครับสามารถย้ายตำแหน่งตามรูปลอกได้นะครับผมใส่ตรง นี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับฝั่งนี้ก็ได้นะครับผม นี่ครับมีรูน็อตไขได้เลยนะครับผม เกรดพรีเมียมรับประกันความพอใจคมกริบแน่นอนครับ ห้าร้อยบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สินสินค้าสวยตรงปกสามารถแกะดูของก่อนจ่ายเงินได้เลยนะครับรับประกันความพอใจให้นะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนช่วยดูคลิปช่วยติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ